One, two, three, come on!
Come on, come on.
ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละ
ใส่มองได้ทั้งตา แกก็ไม่ใจได้ เอาตัวเล็กของมือหน่อย ทั้งตาเอาโยกหน่อยโยกหน่อยเยี่ยม
มีเพียงเจ้าคนเดียวตลอด
นะคะ เราจะได้เรียนกันในหัวข้อวิชาการใช้เทคนิค เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในยุค Thailand 4.0 ค่ะ หรือว่าวันนี้น่าจะเป็นภาควิชาบันเทิงนะคะ เพราะว่าอาจารย์จัดเต็มมามากๆเลย ซึ่งเรามงคลค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เดชรัตน์ไตรโภคค่ะ
แหม พูดได้โอเคทีเดียวเหมือนกับนักประชาสัมพันธ์เลยเนาะแสดงว่าในรุ่นนี้น่าจะ พูดเก่งหมดเลยเนาะ work เนาะนักประชาสัมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ นะครับ แล้ว อันนี้อะไรนะอันนี้เนี่ยมันจะมีโฆษณาแล้วก็รอเขาหน่อย เห็นไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับแอปไล่ยุงค่รับ
แต ผมบอกงี้แล้วกันนะ ของ Android ต้องไปหาเอานิดนึงตรงที่เขามีดาวเยอะๆ
แอปไล่ยุง ดูนะครับแอปไล่ยุง
แต่ของ iPhone โชคดีนะครับให้โหลดแอปนี้เลยกว่าผมจะหาเจอ
แอปไล่ยุงนะครับ
พิมพ์คำว่าไล่ยุงแต่มันจะเขียนว่ายากันยุงตัวนี้5ดาวเกือบ5 ดาว้
โอ เอาแล้วสบายแล้วครับแอปไล่ยุง
เลยคือมัน
นี่นะครับ แอปไล่ยุงนะครับ
ผมได้รีเจนซี่มา3ลัง
เปิด นี่ครับแอปไล่ยุงครับ
เอาก็เขาไม่เชื่อไง
นี่นะครับแอปไล่ยุง เป็นไปได้ครับมีโฆษณาหน่อยช่างมันครับ ปิด เปิด ครับ ไม่มีเสียงนะครับแต่สามารถไล่ยุงได้นะครับ น่าสนใจมาก
ต่อการอัพ1ครั้งแต่ตอนนี้เอาคลิปเดียวก็พอ เอาเลือกไป1คลิป แต่คลิปต้องไม่เกินกี่นาที5นาทีข้างล่างกดอะไร